สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยนะคะนะคะมื้อนี้นะคะปุ้ยพาท่านผู้ชมนะคะ มาแซ่บมานอนน้ำกันนะคะ กับนี่นะคะ ผักผัก ผักสีม่วงเด้อพี่น้อง มาชิมเบิ่งน้ำกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นจังใดนะคะ กินกับตำเกาเหลาทะเลเดือดค่ะพี่น้องสั่วข้าวปุ้นนั่นบ่เนี่ยนะคะเส้นข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมาเมื่อยๆหิวหิวกับสั่วก็โลดแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันค่ะบ่ได้ใส่เส้นนะคะ เพราะว่าขี้เกียจสับ อืมมึงแซ่บนี่นะคะปลาหมึก อืมมะเขือเทศผักสดๆจากสวนเราเองนะคะมีลวกปูลวกกุ้งลวกปลาหมึกค่ะ สามอย่างสามเกลืออืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ยเขาเอิ้นว่ากาหลีนะคะ เป็นคะน้าใบหยิกอือหืออ่าใบหยิกก็แซ่บคือกันนะคะ ช่วงหน้าหนาวอย่างที่บอกผักซุแนวแหละมันสิออกหวานมาเริ่มมากินน้ำกันค่ะ ยอดกระเทียมหอม อืม แซ่บ แซ่บขนาดขาปู อืม กินเองก็ยังแบบว่าน้ำลายแตก <laughs> เวลามาหิวๆกินยังกระแซ่บ แต่เมนูก็แซ่บอีหลีแหละพี่น้อง เบิ่งเด้อมามากินนำกัน อืม กะหล่ำเรา กินผักสวนครัวเราเองนะคะผักปลอดสารพิษ ต้นกระเทียมหอมหน่อยกินแซ่บ มันเฮากินใบกระเทียมอ่ะพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน เมนูรสมากวันนี้ ขยันก็ได้กินแซ่บขี้คร้านก็บ่ได้กิน <laughs> อากาศมันหนาวขี้ขลาดตัว ขานเฮ็ดซุแนวแหละ <laughs> พี่ชอบอาปากอะ มันได้ฟินดิ ตำเกาเหลาไร้เส้นนะคะแซ่บนัวปลาแดกมาแล้วอืม ผักจัดเต็มผักโอเวอร์นะคะ ปลูกเองก็กินเอง อืม ปีนี้ตลอดทั้งปี สองพันสิบเก้า ยัน สองพันยี่สิบ สิได้กินแต่ต้นหอมค่ะ เพราะต้นหอมบักหลายเป็นพันต้นพุ่นละ หลายพันต้นเลยทีเดียวเพราะว่าเราหว่านไว้หลายที่ด้วย ไปเอากระป๋องครอบเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ มันอ้าว มันก็เลย อันปง ประจวบกับอาทิตย์ที่แล้วฝนตกด้วย ใครอยู่เมืองไทยใครหิว ถ้าไม่ตำกินเองก็เดินไปซื้อปากซอยเลยนะคะ <laughs> บ้านเรานะคะ หาของกินง่าย บ่คืออยู่เมืองนอกอย่างนั้นก็ต้องเฮ็ดกินเองเฮ็ดซุแนว หม้องใดเขาอยู่อันมีหม้องขายง่ายก็ง่ายค่ะ มาอยู่หาของกินยากก็ยาก เสียเวลาเสียจังหวะตอนกัดปูเนี่ย แต่ปูแต่สิรันยาวเลย กินบ่ฟ้าวนะคะผู้ใดมาก่อนก็ได้อิ่มก่อนผู้ใดมาทีหลังก็อิ่มทีหลังได้ อืม แซ่บ กินโชว์แบบผู้หิวกระหายนะ <laughs> หิวกระหายอีเดนั่นแหละ อืม เบิ่งกินให้แซ่บค่ะพี่น้อง กินแบบผู้หิวโหย <laughs> ยากมากกว่าจะฮอดบ้าน หิวบ่หิวก็เบิ่งขนาดบักฮุงยังบ่สับ ตำใส่แต่บักเขือเทศ อืม อืม หมดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเด้อค่ะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะมื้อนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาไวไปไวแล้วก็ตามด้วยนี่นะคะคล้ายๆเบียร์แต่ไม่ใช่เบียร์ เมืองหนาวกินในการช่วยย่อย ไปแล้ว